ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยอดนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .4 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่อง numbers นะคะ หรือว่าตัวเลขค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระกันเลยค่ะ ค่ะ จะทบทวนตัวเลขนะคะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 23 23 24 24 25 25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. ค่ะนักเรียนก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะความแตกต่างของระหว่างตัวเลขต่างๆนะคะสำหรับตัวเลข1ถึง20นะคะก็จะแตกต่างกันหมดเลยเนาะแต่นักเรียนลองมาดู20นะคะ20แล้วก็21ถึง29เนี่ยก็จะซ้ำเนาะก็จะเป็น21 21ถึง29ก็จะใช้คำว่า20แล้วก็จะบวกด้วย1ถึง9นะคะส่วน30เนี่ยก็จะเป็น30แล้วก็31ถึง39เนี่ยก็จะซ้ำกันเหมือนกันเช่นก็คือจะนำ1ถึง9มาไว้ตรงหลังนะคะก็จะซ้ำๆกันแล้วก็จะเปลี่ยนตรงเริ่มต้นนะคะแค่นั้นเองนะคะ30 40 50ก็เช่นเดียวกันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจำนวนนะคะที่นักเรียนต้องทราบนะคะก็จะเป็น100 100ค่ะ 1000 1,000 10,000 10,000ค่ะ 100,000 100,000ค่ะแล้วก็ 1 million 1 ล้านนะคะก็จะเป็นตามนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็จะให้วิดีโอของ YouTube ไปด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูงานที่นักเรียนจะต้องทำกันนะคะว่าวันนี้คุณครูจะให้ทำอะไรเนาะไปดูกันเลยค่ะค่ะสำหรับงานในวันนี้ก็จะอยู่ในใบงานนะคะก็จะอยู่ในหน้านี้นะคะก็จะให้นักเรียนนะคะเติมตัวเลขนะคะลงไปนะคะตามตัวเลขที่เขาให้มานะคะนั่นได้แก่ข้อแรกก็คืออะไรคะเด็กๆตัวแรกก็เป็นเลข10นั่นเองนะคะนี่ก็เขียนอะไรลงไปคะใช่แล้วเลข10ก็คือ10นี่ก็เขียน T E N ลงไปแค่นี้เองนะคะ แต่เขียนให้สวยกว่าครูนะคะครูใช้เมาส์ ก็จะไม่สวยหน่อยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ทำเรื่อยๆไปนะคะ จนถึงจำนวนที่สุดท้ายเนาะโอ้มีถึง 30 ข้อนะคะ เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่า นักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ คุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย